เนื้อปลากะพงนึ่งหอมๆแบบนี้กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว เป็นเมนูที่ชื่อว่าข้าวมันปลากะพงครับ เนี่ยครับจะเป็นข้าวมันแบบนี้เลย วิธีทำจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูครับ เราแล่ปลา เราจะแยกเอามันปลาออกจากเครื่องในนะครับ ปลาอ้วนมากเราจะแยกมันปลาได้แบบนี้ ส่วนตัวปลาเราจะแยกเนื้อแยกหัวแล้วก็ก้างออก เราได้ส่วนเนื้อปลาแบบนี้มาเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับไม่ต้องเล็กมากเดี๋ยวเขาจะเละเวลาเราไปนึ่งครับ ชิ้นประมาณข้าวมันไก่ได้ครับ ชิ้นประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ เราไปเตรียมเครื่องที่จะใช้ในการหมักปลาครับ เอากระเทียมลงมาเจียว พอกระเทียมเริ่มเหลืองก็ใส่ขิงซอย แล้วก็ต้นคื่นช่ายซอยผัดให้หอม พอหอมแล้วก็ตักออกพักไว้ก่อนครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามันปลาลงมาเจียวเอาน้ำมันครับ เราเจียวไปสักพักเราก็จะได้น้ำมันปลาเป็นแบบนี้ เมื่อน้ำมันปลาละลายจนหมดแล้วเราก็จะใส่ขิงใส่รากผักชี แล้วก็กระเทียมบุบลงมาผัดให้หอมครับ ผัดจนหอมดีก็ใส่ข้าวสารลงมาผัดในน้ำมันแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ผัดไปเพื่อให้ข้าวของเรามีความเงา มีความมันครับ ปรุงรสข้าวด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ผัดอีกสักครู่ครับ จากนั้นแล้วก็เอาข้าวเนี่ยไปเตรียมหุงได้เลยครับ เนี่ยครับ ได้แล้วข้าวเราก็จะใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็ใส่น้ำเปล่าหุงแบบหุงข้าวปกติเลยครับ เอาไปหุงได้เลย เสร็จแล้วเราไปทำขั้นต่อไปครับ เราจะทำน้ำซุป ตั้งน้ำใส่เกลือ ใส่พริกไทย ใส่รากคื่นช่าย รากผักชีลงไป แล้วก็ข่า แล้วก็ขิงหั่นแว่นแบบนี้ครับ ปิดฝาต้มให้เดือดครับ ในระหว่างนี้เราจะไปปรุงเนื้อปลาครับ เราจะใส่เกลือ ตามด้วยเครื่องหอมที่เราผัดไว้ตอนแรก ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันงาครับ เนี่ยครับ ใส่ลงไปแล้วก็ขยำเบาๆให้เข้ากันครับ อย่าขยำแรงเดี๋ยวเนื้อปลาเราจะแตกครับ แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ใบคื่นช่ายลงไปครับ นี่ ขยำแบบนี้ใบคื่นช่ายเราแบ่งไว้นิดหน่อยนะครับ เอาไว้รองจานเวลานึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอาปลาเราไปเรียงเตรียมนึ่งครับ เรียงให้สวยๆเวลาตักใส่จานข้าวมันแล้วมันจะตักง่ายครับ เรียบร้อยเราไปดูน้ำซุปของเราครับ น้ำซุปของเราก็เดือดดีแล้ว แล้วก็เอาหัวปลาเอาก้างปลาใส่ลงไปครับ ปิดฝาปล่อยให้เดือดอีกสักครู่ครับ นี่น้ำซุปของเราเดือดแล้ว เราก็จะเอาเนื้อปลาที่เราเรียงไว้ขึ้นมานึ่งครับ หม้อนึ่งเนี่ยเราใช้เป็นหม้อเดียวกันเลยนะครับ นึ่งสิบนาทีเนื้อปลาก็สุกแล้วครับ จากนั้นเราก็จะโรยด้วยเหล้าจีนแบบนี้ครับ ช่วยดับคาวแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมให้กับเนื้อปลาของเราครับ เท่านี้เลย ยกลงพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราปรุงน้ำซุปอีกนิดหน่อยครับ นี่ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เท่านี้พอเลยครับ น้ำซุปพร้อมไปทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับ เราใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็คนให้ละลายก่อนนะครับ เนี่ยครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงมาครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ ชิมรสดู พอรสชาติได้แล้วเราก็จะใส่ ขิงสับกระเทียมสับแล้วก็พริกขี้หนูซอยครับ ปริมาณก็เอาตามชอบได้เลยครับ เนี่ยครับ นี่เรียบร้อยนี่คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของเราครับ น้ำจิ้มของเราก็พร้อมครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้าวที่เราหุงไว้หน่อยครับ นี่ ข้าวสวยที่เราหุงไว้เป็นข้าวมันปลาครับ เขาบอกว่าไขมันปลาเป็นไขมันดีมีประโยชน์ แล้วก็มาเอามาทำข้าวมันแบบนี้ครับ ข้าวร่วนสวยดีเลยครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลย นี่ข้าวพร้อมแล้ว กลิ่นหอมกลิ่นขิงมากเลยครับ ตักใส่จานแล้วก็ตักเนื้อปลาเสิร์ฟแบบนี้ครับ แล้วก็ไปตักน้ำซุปครับ เนี่ยครับ นี่น้ำซุปกระดูกปลา หอมอร่อยครับ สดร้อนๆ กินกับข้าวมันปลากะพง เนี่ยครับ น้ำจิ้มของเราก็พร้อม น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ทำไม่ยากเลยครับ รสชาติก็ปรุงเอาตามที่เราชอบเลย เรียบร้อยครับ ข้าวมันปลากะพงหน้าตาแบบนี้ครับ กลิ่นนี่หอมมาก น่ากินสุดๆครับ เดี๋ยวลองมาชิมเนื้อปลาดูหน่อยครับ นี่เนื้อปลา มีความหอม มีความนุ่มของเนื้อปลา ตัดกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว รสจะออกเค็มเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดครับ นี่ ราดกับข้าวแบบนี้เลยครับ เต็มคำเลยครับ อร่อยมากครับ ปลากะพงนี้พ่อบ้านไปตกมานะครับ เห็นตัวอ้วนๆ มีไขมันเยอะก็เลยจับมาทำแบบนี้เลย วัตถุดิบที่พ่อบ้านใช้ก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ มีส่วนของที่ทำน้ำซุป ทำข้าวมัน ทำปรุงเนื้อปลา แล้วก็น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ตามนี้เลย ลองไปทำดูนะครับ ทำไม่ยากเกินไปแล้วก็อร่อย